เดินแล้วใช่ไหมสวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีครับ
นี่
บูสีฟ้า
blue สีฟ้า blue นะฮะหล่อ very handsome
ขอบคุณครับ
มาจาก
มาจากอเมริกา
นี่นะฮะมีเมียเป็นคนไทยกี่คน
อ่า
เยอะเยอะเยอะโอเค
How many
Thai lady นะฮะ
อ๋อ ไม่รู้
เยอะเยอะมากใช่ไหม
ไม่รู้
เพราะหล่อแล้วก็ตัวนี้ใหญ่มากใช่ไหมเนี่ยใหญ่มากฮะ
<laughs>
นะฮะใหญ่ด้วยฮะ super big แล้วก็หล่อด้วย big ด้วยอื้อ อื้อนะฮะ
You think so? <laughs>
วันนี้น้องบลูครับนะเดินทางมาจากอเมริกานะฮะมาเจาะหัวนมนะฮะอันนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่า claw you claw
ภาษาอังกฤษ nipple
nipple นะฮะ
nipple yeah
nipple no have นะฮะคือไม่มีเลย
ไม่มีไม่มีอ่ะ
โอ้โหเจาะยากมากนะฮะของเพื่อนได้ have นิดหนึ่งนะฮะ have นิดหนึ่ง have small your friend have small
Okay small I have
ดูไม่มีเลย
nothing nothing okay
อุ้ยเอาติดตามเข้ามาครับนะรอๆขนาดนี้นะฮะครับนะฮะมันไม่มีอ่ะ
ไม่มีไม่มี
โอ้ยเนาะนะฮะขอไฟแบ็กก่อนนะครับนะฮะครับ เรื่องหัวนมเขาก่อนนะฮะครับนะฮะ หัวนมของเขาครับเล็กมากเลยครับนะฮะพี่แจ็คก็คงจะลำบากในการแทงนิดหนึ่งนะฮะก็ difficult นะฮะนะฮะลำบากครับนะฮะแทงยากนะครับ
You can okay
โอเค I can I can นะฮะ I can I can
You sure จริงเหรอจริงเหรอ
เด้อไม่มีปัญหานะฮะครับนะ
Yeah.
ครับโอเค โอเค
Okay ครับ
นะเพราะว่า โอเคนะฮะ ครับนี่คือพี่แจ็ค ดอสันนะฮะกับน้องบูนะฮะจากอเมริกานะครับ เจาะหัวนมนะครับ หัวนมแทบจะไม่มีเลยนะขอกระดาษนะ โอเคครับนะฮะพร้อมนะครับนะฮะ
โอเคครับ
Relax นะ ฮะ relax ครับ relax ครับนะฮะ โอเค นะฮะ very good นะฮะเพราะว่าเราต้องเลาะหัวนมเข้าไปครับนะฮะเพราะว่าจะลึกมากก็ไม่ได้นะครับนะฮะ โอเค thank you นะฮะโอเค นะฮะ โอเคนะฮะ <laughs> โอเคนะฮะก็คือว่าจบไปแล้วครับนะฮะก็คือหัวนมน้องบูครับได้แล้วครับนะฮะ ค่อนข้างที่จะเล็กมากนะฮะทำก็ยากด้วยนะครับนะฮะ ครับนะฮะ สบายมากนะบูนะ
สบายดี
โอ้สบายดี <laughs> โอ้นะฮะครับนะฮะ
ครับ
ครับสวยสวยนะฮะนะครับโอเคขอบคุณมาก
อ่าขอบคุณครับ
ครับก็คืออย่าชนอย่ากระแทกนะฮะ <laughs> บอกเพื่อนๆเราด้วย โอเคครับนะฮะ
โอเค
โอเค อ่ะ finish นะฮะโอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนะฮะ
ขอบคุณครับ
very good แจ็ค ดอสัน
เอ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบายโอเค